สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT เรื่องราวของครอบครัวแอนนาที่เดินทางมาเที่ยวพักร้อนกันแต่ว่าสถานที่แห่งนี้ดันมีฆาตกรโรคจิต2คนดักรออยู่พวกมันเล่นเกมจิตวิทยาเพื่อปั่นประสาทครอบครัวของเธอเรื่องราวจะจบลงเช่นไรติดตามรับฟังได้ใน Funny Game เกมวิปริตหนังปี 1997 ครอบครัวของแอนนานั้นเป็นครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นพ่อแม่ลูกรักกันดีพวกเขาทั้ง3มักจะมาเที่ยวพักร้อนกันอยู่เสมอเมื่อใกล้จะถึงที่บ้านพักแอนนาก็ขอร้องให้เพื่อนบ้านของเธอไปช่วยลากเรือลงแม่น้ำหน่อยได้ไหมเพื่อนบ้านของเธอก็ยินดีและจะตามมาช่วยในอีก20นาทีแต่จากการพูดคุยเมื่อกี้ดูเหมือนว่าเพื่อนบ้านของเธอกำลังเคร่งเครียดจากอะไรสักอย่างเพราะว่าพวกเขาแทบจะไม่พูดอะไรเลยไม่นานทั้ง3คนก็มาถึงที่บ้านพักครอบครัวของแอนนามีหมาด้วยนะครับตัวหนึ่งเมื่อมาถึงที่บ้านต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองจากนั้นไม่นานเพื่อนบ้านก็มาถึงตามสัญญาพวกเขาจะมาช่วยยกเรือลงแม่น้ำเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อกับลูกก็เตรียมตัวออกล่องเรือกันแต่ลูกชายกลับรู้สึกถึงอะไรแปลกๆเจ้าหนูน้อยรู้สึกว่าเพื่อนบ้านของเราที่มาเมื่อกี้มีอะไรผิดปกติตัดกลับมาที่แอนนาเธอกำลังทำอาหารรอสามีและลูกชายของเธอทันใดนั้นก็มีชายแปลกหน้าหน้าตาใสซื่อไร้พิษภัยเดินเข้ามาในบ้านและอ้างว่าตัวเองเป็นเพื่อนบ้านของแอนนาและเขามาที่นี่เพื่อมาขอไข่ไก่4ฟองเท่านั้นด้วยความแสนดีของแอนนาเธอก็ยินดีที่จะให้ไข่ไก่ไปแต่ทว่าด้วยความซุ่มซ่ามพ่อหนุ่มคนนี้ก็เลยเผลอทำไข่ไก่หลุดมือซะอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เริ่มมีอะไรแปลกๆเพราะว่าชายหนุ่มคนนี้เข้ามาขอไข่ไก่จากแอนนาอีกครั้งคือขอแบบบังคับเลยนะครับไม่ได้มาขอแบบดีๆและพ่อหนุ่มคนนี้ก็ยังไม่หยุดซุ่มซ่ามเขายังมีหน้าไปทำโทรศัพท์ของแอนนาตกน้ำอีกและที่สำคัญมันคือโทรศัพท์เครื่องเดียวในบ้านถ้าพังไปเนี่ยติดต่อใครไม่ได้แน่ด้วยความเหลืออดเหลือทนแอนนาจึงไล่พ่อหนุ่มคนนี้ออกไปซะก่อนที่จะมีอะไรพังไปมากกว่านี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแอนนาถึงกับเครียดหนักเลยทีเดียวและพ่อหนุ่มคนนั้นก็กลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้มันพาเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งตัวละคร2ตัวนี้คนอ้วนมีชื่อว่าปีเตอร์ส่วนคนผอมมีชื่อว่าพอลแต่ที่แปลกมากกว่านั้น2คนนี้มันเข้ามาในบ้านได้ยังไงหนังจะยังไม่บอกอะไรเรามากว่า2คนนี้เป็นใครมาจากไหนและพวกมันทำอะไรได้บ้างพอลเดินสำรวจบ้านยังกับเป็นบ้านตัวเองมิหนำซ้ำยังขอยืมไม้กอล์ฟไปตีเล่นซะด้วยแอนนาก็ยินดีที่จะให้ยืมไปตีเล่นตั้งแต่ชายแปลกหน้า2คนนี้เข้ามาในบ้านหมาของแอนนามันก็เห่าไม่หยุดเห่าทั้งวันราวกับว่าชายแปลกหน้ามีอะไรที่น่ากลัวซ่อนเอาไว้แต่แล้วหมาของเธอมันก็หยุดเห่าไปซะดื้อๆทำเอาคนทั้งบ้านสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่สองหนุ่มแปลกหน้าเดินเข้ามาเล่นในบ้านของเธออย่างหน้าตาเฉยยังกับเป็นบ้านตัวเองและในที่สุดแอนนาก็หมดความอดทนเธอไล่สองหนุ่มให้ออกไปจากบ้านเธอซะเมื่อสองหนุ่มได้ยินดังนั้นพวกเขาก็สงสัยว่าพวกเขาทำอะไรผิดไล่พวกเขาทำไมแอนนาก็ย้ำคำเดิมออกไปจากบ้านเธอซะเดี๋ยวนี้เลยพอลก็ตอบกลับมาว่าเขาไปแน่แต่ขอไข่ไก่ก่อนได้ไหม คือพวกมึงเป็นอะไรกับไข่ไก่เนี่ยแอนนาหมดความอดทนแล้วนะครับเธอไม่ยอมให้อะไรทั้งนั้นเธอจะไล่พวกมันออกไปจากบ้านอย่างเดียวเลยในตอนนั้นสามีของเธอจอร์จก็กลับมาพอดีเขารีบถามแอนนาว่าเกิดอะไรขึ้นแอนนาตอบกลับมาเพียงว่าไล่พวกมันออกไปจากบ้านซะปีเตอร์จึงอธิบายว่าเขามาที่นี่เพื่อมาขอไข่ไก่เฉยๆแต่ว่าภรรยาของคุณเนี่ยทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ด้วยความโมโหแอนนาก็เลยไปหยิบไข่ไก่มาทั้งแผงอยากได้มากนักใช่ไหมสามีของเธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องไข่ไก่แน่ๆมันต้องมีอะไรอีกแอนนาไม่ยอมพูดอะไรเพราะว่าตอนนี้เธอโมโหมากเธอต้องการแค่ให้ผู้ชายสองคนนี้ออกไปจากบ้านของเธอซะจอร์จจึงบอกให้พอลกับปีเตอร์กลับไปก่อนเรื่องจะได้จบๆแต่ปีเตอร์กลับเดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับทำใบหน้าที่โคตรกวนตีนและบอกว่าผมขอไข่ไก่แต่ว่าจอร์จก็ไม่ยอมให้เพราะว่าเขายังสับสนกับเรื่องนี้อยู่พอลก็เดินเข้ามาและพูดกับจอร์จว่าให้ไข่ไก่เขาไปซะหรือจะให้ผมเตะไข่หำคุณอ้าวเมื่อมีเด็กที่ไหนไม่รู้มาพูดจาแบบนี้จอร์จก็เลยตบหน้าไปทีนึงพอลเมื่อเขาโดนตบหน้าเขาก็เลยโมโหเขาก็เลยใช้ไม้กอล์ฟฟาดไปที่หัวเข่าของจอร์จอย่างแรงจนจอร์จล้มลงกับพื้นแถมยังทำร้ายลูกชายของเขาด้วยแอนนาเธอตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วพอลบอกกับคนในบ้านพวกคุณจะโทรเรียกตำรวจก็ได้หรือจะโทรเรียกรถพยาบาลผมไม่ว่าหรอกนะแต่ถึงพวกเขาจะอยากโทรแค่ไหนมันก็โทรไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวในบ้านมันตกน้ำจนพังไปแล้วแสดงว่าที่ปีเตอร์ทำโทรศัพท์ตกน้ำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับพวกมันวางแผนกันมาแล้วจากนั้นพอลก็พูดต่อว่าเอาล่ะเรามาเล่นเกมกันต่อเกมต่อไปมีชื่อว่าเกมทายใจในมือของผมมีลูกกอล์ฟนั่นแสดงว่าผมไม่ได้ตีลูกกอล์ฟเพราะว่าผมไปตีอย่างอื่นแอนนารู้ทันทีว่าสิ่งที่มันตีก็คือหมาของเธอนั่นเองนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมจู่ๆหมาของเธอมันถึงหยุดเห่าเพราะว่ามันโดนตีจนตายไปแล้วในตอนนั้นก็มีเพื่อนบ้านร่องเรือเข้ามาและเข้ามาทักทายแอนนาแอนนาจะขอความช่วยเหลืออะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าพอลเดินตามมาด้วยภาพที่เราเห็นตอนนี้มันจะเหมือนภาพตอนต้นเรื่องเลยนะครับที่เพื่อนบ้านเดินเข้ามาช่วยยกเรือและพอลเดินตามเข้ามาด้วยนั่นแสดงว่าเพื่อนบ้านคนนี้คือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายก่อนที่พวกมันจะมาที่บ้านของแอนนาพอลเดินเข้าไปทักทายเพื่อนบ้านของแอนนาพร้อมกับถามว่าบ้านของพวกคุณอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำใช่ไหมสาเหตุที่พอลถามแบบนั้นเพราะว่ามันกำลังหาเหยื่อรายต่อไปอยู่นั่นเองเมื่อกลับมาที่บ้านทุกคนก็ไปนั่งรวมกันในห้องนั่งเล่นพอลพยายามทำความรู้จักกับคนในบ้านแต่ไม่มีใครอยากรู้จักกับพอลเลยด้วยความโมโหพอลและปีเตอร์จึงเริ่มทำร้ายคนในบ้านอีกครั้งแอนนาในตอนนี้เธอแทบจะกลายเป็นบ้าเธอแทบจะสติแตกกับเรื่องที่เกิดขึ้นจอร์จถามพอลกับปีเตอร์ว่าทำแบบนี้ทำไมพอลกับปีเตอร์ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมพวกมันถึงทำแบบนี้คงเพราะว่าความสนุกละมั้งจากนั้นปีเตอร์ก็เล่าประวัติของตัวเองออกมา ปีเตอร์เป็นเด็กที่มีปัญหาพ่อกับแม่เลิกกันปีเตอร์อยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กโตมาก็เลยกลายเป็นตุ๊ดและที่สำคัญปีเตอร์ยังอึบแม่ตัวเองอีกด้วยอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นจากโรคจิตคนหนึ่งเท่านั้นครอบครัวของแอนนาได้แต่นั่งฟังเจ้าโรคจิตสองคนนี้พูดเรื่องไร้สาระไปมาเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยพอลก็พูดออกมาว่าเขากับปีเตอร์ชอบปล้นบ้านคนรวยแล้วเอาเงินเนี่ยไปซื้อยามาเสพซึ่งอันนี้ผมเดาว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเพราะว่าพอลกับปีเตอร์ไม่เหมือนคนติดยาเลยแล้วเรื่องต่างๆที่พวกมันพูดออกมาเนี่ยมันก็แค่ต้องการปั่นประสาทคนในบ้านเท่านั้นไม่มีเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเลยพอลก็บอกคนในบ้านต่อว่าก่อน9 โมงเช้าพวกคุณทุกคนในบ้านจะตายกันหมดแอนนารู้ดีนะครับว่าที่มันพูดมาเมื่อกี้มันไม่ได้พูดเล่นพอลบังคับให้ลูกชายของเธอมาเล่นกับเขาและมันก็เป็นเกมที่ทารุณแบบสุดๆโดยการเอาปลอกหมอนมาคลุมหัวเด็กเอาไว้พอลก็บอกว่าเรามาเล่นเกมกันดีกว่าซึ่งเกมนี้นะครับแอนนาโดนบังคับให้ถอดเสื้อผ้าออกทุกชิ้นถ้าเธอไม่ยอมทำตามลูกชายของเธอตายแน่นั่นแหละครับด้วยความที่ไม่มีทางเลือกเธอจึงยอมถอดเสื้อผ้าให้พวกมันดูเมื่อเกมจบลงเจ้าหนูน้อยจึงใช้โอกาสนี้วิ่งหนีออกมานอกบ้านเพื่อไปขอความช่วยเหลือแต่พอวิ่งไปถึงบ้านข้างๆคนในบ้านก็ตายหมดแล้วโดนฆ่ายกครัวเลยมิหนำซ้ำเจ้าหนูน้อยยังโดนพอลตามมาทันเจ้าหนูน้อยก็เลยไม่มีทางเลือกสุดท้ายก็วิ่งกลับมาบ้านอยู่ดีพอลกับปีเตอร์ก็เลยนึกอะไรสนุกสนุกขึ้นมาได้ทั้งสองคนกำลังเดาอายุของแอนนาว่าเธออายุเท่าไหร่ด้วยความที่เธอยังไม่แก่พอลก็เลยเดาว่าเธออายุแค่35จากนั้นพอลก็เริ่มเกมเขาจะนับ1ถึง35เลข35ไปตกที่ใครคนนั้นตายด้วยความโชคร้ายนะครับเลข35ไปตกที่เจ้าหนูน้อยซะงั้นลูกชายของบ้านนี้ก็เลยถูกยิงตายเมื่อเกมจบลงพอลกับปีเตอร์ก็จากไปทิ้งให้จอร์จกับแอนนาเศร้าเสียใจอยู่ตรงนั้นสองสามีภรรยาเศร้าโศกเสียใจทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดกับครอบครัวของเขาเมื่อทั้งสองตั้งสติได้ก็จะรีบพากันหนีแต่ทว่าประตูบ้านโดนล็อกเอาไว้จอร์จที่ขาหักอยู่จึงให้แอนนาออกไปด้านนอกคนเดียวและไปตามคนมาช่วยส่วนเขาจะรออยู่ที่นี่ถึงแอนนาจะออกไปด้านนอกได้เธอก็ไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือที่ไหนเพราะว่าเพื่อนบ้านแถวนี้โดนจัดการไปหมดแล้วและสุดท้ายมันก็ลงเอยแบบเดิมนะครับเพราะว่าพอลกับปีเตอร์ดันกลับมาซะอย่างนั้นพวกมันไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยครอบครัวนี้ไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับพวกมันแค่แกล้งเล่นเฉยๆและคราวนี้พวกมันกลับมาเพื่อฆ่าคนที่เหลือพอลบังคับให้แอนนาอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าเพื่อให้เธอและสามีรอดชีวิตแต่แอนนาไม่ยอมทำเธอรีบก้มตัวไปหยิบปืนและยิงปีเตอร์จนตายคาที่พอลตกใจมากเพราะเขาไม่คิดว่าแอนนาจะกล้ายิงทันใดนั้นพอลก็หยิบรีโมททีวีขึ้นมาและกดย้อนกลับเรื่องราวทั้งหมดย้อนกลับไป ในตอนที่ปีเตอร์ยังไม่ตาย แบบนี้ก็ได้เหรอ คือหนังมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับ มันก็แค่ไม่อยากให้ตัวละครตายเท่านั้น หนังเรื่องนี้ปั่นประสาททั้งในจอและนอกจอเลยทีเดียว เมื่อมันย้อนเวลากลับมาแล้ว ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะปกติดี เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอไม่รอช้า รีบไปหยิบปืนตัดหน้าแอนนาทันที และมันก็ใช้ปืนยิงจอร์จจนตายคาที่ ในตอนนี้เหลือแค่แอนนาคนเดียวแล้วนะครับ ที่พวกมันยังไม่ฆ่า พอลและปีเตอร์จับแอนนาล่องเรือไปกับพวกมันกลางแม่น้ำก่อนที่มันจะผลักเธอให้ตกน้ำตาย สรุปแล้วครอบครัวนี้ไม่มีใครรอดเลยนะครับ ในตอนสุดท้ายพอลกับปีเตอร์ก็ไปหาเหยื่อรายถัดไป พร้อมกับพูดประโยคเดิมๆว่าผมมาขอไข่ไก่ และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม หนังเรื่องนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นฉากโหดๆเลือดสาด แต่เราจะได้ยินเป็นเสียงแทนนะครับ ทั้งเสียงปืน เสียงคนร้องเพราะความเจ็บปวด ด้วยเสียงเหล่านี้ถึงเราจะไม่เห็นภาพ แต่เราก็สามารถรับรู้ได้ว่ามันโหดร้ายแค่ไหน ส่วนไอ้รีโมทที่ย้อนเวลาได้เนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลหรืออะไรพิเศษเลย หนังมันก็แค่กวนตีนคนดูเท่านั้น และเหตุผลที่พอลกับปีเตอร์ต้องทำแบบนี้ก็ไม่มีเหตุผลครับ พวกมันทำเพราะความสนุกเท่านั้น โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอบคุณมากๆครับ